สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพ จัดทำโดย 1. นางสาวดวงกมลขันธวิชัย 2. นางสาวสุธาธิดีพันตาเอก 3. นางสาวศิริลักษณ์บุตรดาโสม
วิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพเป็นข้อมูลที่แสดงลักษณะ ประเภท สมบัติในเชิงคุณภาพที่ไม่สามารถวัดค่าเป็นตัวเลขที่นำมาบวก ลบ คูณ หรือหารกันได้ ความถี่คือจำนวนครั้งของการเกิดข้อมูลข้อมูลหนึ่งและค่าของตัวแปรค่าหนึ่ง ฐานนิยมคือ ข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุด หรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่าหนึ่ง ความถี่สัมพัทธ์ คือสัดส่วนของความถี่ของแต่ละข้อมูล เทียบกับผลรวมของความถี่ทั้งหมด การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่ จะมีสองรูปแบบคือ ตารางความถี่จำแนกทางเดียว เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปตารางโดยแสดงข้อมูลและความถี่ของข้อมูลของตัวแปรเพียงหนึ่งตัว ตารางความถี่จำแนกสองทาง นำเสนอข้อมูลในรูปตารางซึ่งมีตัวแปรที่สนใจสองตัวขึ้นไป โดยแสดงความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพของแต่ละตัวแปรที่สนใจศึกษาในรูปแบบตาราง การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภาพ 1. แผนภูมิรูปภาพ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพหรือลักษณะและสัญลักษณ์แสดงความถี่ของแต่ละข้อมูล แผนภูมิวงกลม เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้พื้นที่ภายในรูปวงกลมแทนความถี่ของข้อมูลทั้งหมด
แผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่ง เป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในแนวตั้งหรือแนวนอน แสดงความถี่ของข้อมูลแต่ละตัวแปร แผนภูมิแท่งมีหลายประเภท เช่น แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว แผนภูมิแท่งพหุคูณ แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ แสดงจำนวนรวมและส่วนประกอบของจำนวนรวมนั้น โดยการแบ่ง แผนภูมิแท่งพหุคูณ มีตัวแปรสองตัวขึ้นไป แสดงข้อมูลบนแกนเดียวกัน แสดงความถี่ร่วมของข้อมูลด้วยแท่งรูปสี่เหลี่ยม